ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกๆคนน้องนางขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์ 919 ของเราในวันนี้ทุกคนทุกท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะ น้องนางต้องขอขอบพระคุณมากๆ ที่เพื่อนๆคอยให้กำลังใจน้องนางที่น้องนางทำคลิปออกมาในทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำคำชม หรือว่าทุกแชร์ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์หรือว่าทุกการติดตามนะคะ น้องนางต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่ทุกคนได้มาเจอกันในวันนี้แล้วก็ได้มาเจอคลิปนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ฟ้าหรือเบื้องบนท่านกำหนดท่านจัดสรรไว้ให้เราหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ และก็ไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ ทุกคนมีบุญสัมพันธ์กันเราถึงได้โคจรมาพบกันนะคะ วันนี้นะคะน้องนางจะมาทำคลิปในหัวข้อเรื่อง สิ่งที่คุณหวังไว้จะเป็นจริงหรือไม่นะคะ คุณหวังเรื่องอะไรไว้ในเวลานี้ เราจะมารับชมรับฟังกันนะคะว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะสมหวังหรือไม่นะคะ วันนี้นะคะน้องนางให้ไพ่สองสำรับนี้เป็นผู้ทำนาย และน้องนางขอให้ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปของเราด้วย เพราะว่าคลิปของเราเป็นคลิปโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับเพื่อนๆท่านใดเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปของเราด้วยนะคะ ฟังเพื่อเป็น guideline ไกด์นำทาง ฟังเพื่อเป็นแนวคิดแนวทางนะคะ เผื่อว่าคลิปของน้องนางในวันนี้จะมีอะไรดีๆ เป็นประโยชน์ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ฟังเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงนะคะ เอาละค่ะถ้าทุกคนทุกท่านพร้อมแล้ว ก่อนอื่นเรามาตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ ก่อนอื่นน้องนางต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่คอยปกปักรักษาดูแลเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะ และน้องนางขอพลังแห่งครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจงมาสถิตในการพยากรณ์ในครั้งนี้ด้วยเถิดและน้องนางขอให้การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นไปได้ด้วยดีเป็นประโยชน์เป็นแสงสว่างนะคะ ให้เพื่อนๆโดยเฉพาะเพื่อนๆที่กำลัง toxic เพื่อนๆที่กำลังทุกข์ใจเสียใจน้องนางเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้อะไรง่ายๆ โลกใบนี้ยังมีอะไรดีๆ ให้เราได้เรียนรู้ ให้เราได้ค้นหาอีกมากมายนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาดูพลังงานจากหมายเลขกันก่อนนะคะ ว่าเพื่อนๆ จะมีชาววันอะไรบ้างนะคะ จะได้หมายเลขอะไรบ้าง แล้วก็ตรงกับชาววันอะไรบ้างนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ถ้าตรงถ้าใช่ก็แสดงว่าพลังงานวันนี้เป็นของคุณนะคะ ถ้าไม่ตรงไม่ใช่ไม่เป็นไรค่ะ ฟังต่อได้นะคะ เผื่อว่าจะมีแนวคิดแนวทางอะไรดีๆ ให้เพื่อนๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณได้หมายเลข5นะคะ คุณได้หมายเลข5แล้วก็หมายเลข9 แล้วก็หมายเลข 8 ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ ตัวคุณนะเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีปฏิภาณไหวพริบที่ดีนะคะ เป็นคนที่มีองค์ความรู้มากมายนะคะ เป็นคนที่แก่เรียนนะคะ ความรู้ความสามารถของคุณนะสามารถเป็นครูบาอาจารย์ได้เลยนะคะ เป็นคนที่คอยชี้แนะแนวทางให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าเก่งรอบด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตหรือว่าทุกรูปแบบนะคะ คุณเป็นคนที่คิดกว้างมองไกลนะคะ เป็นคนที่มีมุมมองใหม่ๆนะคะ ความคิดที่แปลกๆใหม่ๆเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งอยู่เฉย ชอบเขาเรียกว่าชอบหาความรู้นะคะ เข้ามาหาตัวเองอยู่ตลอดนะคะ และคุณก็เป็นคนที่รู้จักกาลเทศะนะคะ เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ พูดจาดีมีวาทศิลป์ที่ดีรู้จักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ขยันขันแข็งมีความมุ่งมั่น มุมานะพยายามนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ไปไหนมาไหนเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะรักเขาจะเอ็นดูคุณมากๆ คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะอุ้มชูสนับสนุนคุณ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจกิจการนะคะ และคุณเนี่ยก็เป็นคนที่มีบุญเก่าบารมีเดิมติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ อดีตชาติคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบบริจาคชอบให้ทาน เป็นคนที่ชอบสร้างบุญบารมีนะคะ อยู่ตลอดเวลานะคะ มาชาติภพปัจจุบันนี้คุณก็เป็นเหมือนเดิมนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบบริจาคชอบให้ทานนะคะ มีเวลาว่างไม่ได้ คุณจะชวนเพื่อนๆเนี่ยไปทำโรงทานหรือว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบบริจาคนะคะ เห็นใครตกทุกข์ได้ยากไม่ได้นะคะ คุณจะให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะหมาแมวจรอย่างนี้นะคะ คุณน่ะจะช่วยเหลือนะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เป็นคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิชอบแผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสัตว์สรรพสิ่งบนโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดวงจิตดวงวิญญาณ เจ้ากรรมนายเวรนะคะ เนี่ยคุณให้หมดนะคะ เนี่ยแหละค่ะ น้องนางไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมตัวคุณเนี่ย ถึงเวลามีปัญหา คุณถึงผ่านมาได้ คุณคือลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยเขาจะรักคุณมากๆ เขาจะอุ้มชูเขาจะสนับสนุนคุณนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีมีความเมตตาชอบสร้างบุญสร้างกุศล บุญกุศลตรงนี้แหละค่ะจะหนุนนำให้คุณเนี่ยมีกินมีใช้ไม่ขาดนะคะ บุญกุศลที่คุณบริจาคทานประมาณนี้นะคะเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีกินมีใช้ไม่ขาด คุณจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ถึงแม้ว่าช่วงนี้หรือว่าที่ผ่านมานะคะ คุณจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะแยะมากมาย แต่คุณก็สามารถเขาเรียกว่าผ่าน ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะคะรายจ่ายคุณมีเข้ามาเยอะแยะมากมายรายรับคุณเนี่ยก็มีเข้ามาเช่นเดียวกันมา balance กับรายจ่ายของคุณถ้าคุณมีการบริหารที่ดีนะคะมีการวางแผนบริหารหรือว่าทำบัญชีรายรับรายจ่ายคุณจะมีเงินเหลือเก็บเลยนะคะเนี่ยและคุณเนี่ยจะมีโชคมีลาภจากการลงทุนทำธุรกิจกิจการนะคะเป็นของตัวเองแต่ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยก็อยู่ที่คุณนะคะอย่างเช่นนะคะถ้าคุณเนี่ยอยากจะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไรสักอย่างนะคะอันดับแรกคุณนะต้องมีความรู้เกี่ยวกับอาชีพนั้นหรือว่าธุรกิจนั้นนะคะถ้าคุณไม่มีความรู้คุณก็ต้องไปหาความรู้ไปลงเรียนนะคอร์สนะคะเรียนนะคะเพื่อจะมีความรู้นะคะออกหาประสบการณ์นะคะคุณต้องมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นก่อนคุณถึงจะมาลงมือทำถ้าคุณมาลงมือทำเนี่ยความเสี่ยงของคุณเนี่ยจะไม่มีนะคะมีก็มีน้อยนะคะเสี่ยงที่จะเสียเงินนะคะถ้าคุณเนี่ยศึกษามาดีแล้วยังไงยังไงเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยน้อยนิดนะคะแต่ถ้าคุณเนี่ยไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแต่คุณอยากจะทำเพราะว่าคุณหลงเชื่อคำเขาเรียกว่าผู้คนรอบข้างหรือว่าเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรหรือว่าคนที่เขาคิดว่าเขาหวังดีกับคุณนะคะเขามาชักชวนคุณนะคะให้คุณไปลงทุนว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ดีแล้วคุณก็เชื่อเขาคุณไปลงทุนนะคะเนี่ยความเสี่ยงเยอะคุณต้องระมัดระวังด้วยนะคะคุณเสี่ยงดวงชะตาของคุณเนี่ยเสี่ยงที่จะโดนหลอกมากๆเลยนะคะคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่มีเซนส์นะคะเป็นคนที่มองคนออกนะคะคุณต้องดูให้ดีๆคุณอย่าไปหลงเชื่อใครให้เชื่อความรู้สึกให้เชื่อเขาเรียกว่าเชื่อเซนส์ตัวเองนะคะและคุณเนี่ยก็อย่าให้ใครยืมตังค์เด็ดขาดถ้าคุณให้ใครยืมตังค์เนี่ยคุณอย่าหวังเลยว่าคุณจะได้คืนนะคะดวงชะตาของคุณนะคะไม่ต้องให้ยืมตังค์นะคะคบได้แต่อย่าให้ใครยืมตังค์คุณนะคะเอาละค่ะเอาละค่ะน้องนางจะมาดูพลังงานเพิ่มเติมให้สัก5ใบนะคะจากไพ่สำรับนี้ค่ะว่าเพื่อนๆจะมีชาวธาตุอะไรราศีอะไรนะคะแล้วก็จะตรงกับเพื่อนๆท่านใดบ้างไม่ตรงกับเพื่อนๆท่านใดบ้างนะคะถ้าตรงถ้าใช่ก็แสดงว่าพลังงานวันนี้เป็นของคุณค่ะถ้าไม่ตรงไม่ใช่ไม่เป็นไรนะคะฟังต่อได้ค่ะคิดซะว่าเรามาฟังนิทานสนุกสนานนะคะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสค่ะเพื่อนๆเข้ามาฟังเป็นเพื่อนน้องนางนะคะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะคะฟังเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงนะคะว้าวคุณได้ไพ่ The Emperor เลยนะคะเนี่ย The Emperor สุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วก็ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่สามไม้เท้านะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ไพ่ห้าถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับของคุณเป็นไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณอาจเป็นได้ทุกธาตุทุกลัคนาราศีธาตุไม่ตรงราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียส ฟังเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเพลิดเพลิน แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ พลังงานวันนี้น้องนางเห็นถึงคนที่ประสบความสำเร็จนะคะเนี่ย คุณนะเป็นหัวหน้านะคะ เป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ คุณนะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินของคุณนะคะเนี่ย คุณจะมีอำนาจนะคะ คุณจะมีอำนาจมีบารมี จะมีผู้คนนับหน้าถือตา ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวารนะคะ จะให้การเนี่ยเคารพนับถือ ผู้คนรอบข้างเนี่ยจะให้การยกย่องยำเกรงนะคะ คุณเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ ในเวลานี้เนี่ยคุณประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ คุณน่ะจะไม่ได้กังวลอะไรเลยนะคะ จากนี้ไปนะคะเนี่ยและตัวคุณเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยนะคะ คุณก็ผ่านอะไรมามากมายนะคะ ตัวคุณเนี่ยเก่งนะคะ ตัวคุณถ้าได้เขาเรียกว่าถ้าได้รับมอบหมายให้ทำสิ่งไหนแล้วคุณก็จะทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ ถึงแม้ว่างานนั้นนะคะ ตัวคุณเนี่ยจะได้แบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถึงมันจะมีความยากในการตัดสินใจนะคะ คุณก็สามารถผ่านมาได้นะคะ จนคุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ เขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นผู้คนรอบข้างกัลยาณมิตรนะคะ ตอนนี้นะคะชีวิตของคุณนะลงตัวหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มีความมั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ จากนี้ไปถ้าคุณอยากจะทำงานเพิ่มทำงานเสริม หรือว่าอยากจะลงทุนทำธุรกิจคุณก็ทำได้นะคะ คุณไม่ต้องห่วง คุณจะได้รับการช่วยเหลือ จากกัลยาณมิตร หรือว่าลูกน้องบริวารของคุณนะคะ ผู้คนรอบข้างจะให้การสนับสนุนคุณนะคะ คุณนะได้ผ่านพ้นกับปัญหาและอุปสรรคมาแล้วนะคะเนี่ย คุณเขาเรียกว่า คุณนะปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นอดีตเรื่องราวนะคะ และจากนี้ไปนะคะ คุณจะได้แสดงศักยภาพนะคะ จะได้โชว์ความสามารถนะคะในสิ่งที่คุณเนี่ย คุณอาจจะแอบซ่อนทำอะไรไว้สักอย่างนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ไม่ชอบเปิดเผยตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถ แต่ว่าคุณไม่ชอบเปิดเผยตัวตนของคุณ คุณจะเขาเรียกว่าทำงานอยู่เบื้องหลังนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ จากนี้ไปเนี่ย คุณจะได้โชว์ความสามารถศักยภาพที่มีอยู่ในตัวของคุณนะคะ และคุณก็ต้องนะคะน้องนางขอเตือนนะคะ คุณก็ต้องระวังอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงนี้ด้วยนะคะ มันอาจจะมีความย้อนแย้งกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้อง balance อารมณ์ความรู้สึกของคุณให้ดีนะคะเนี่ยไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากนะคะ คุณปล่อยใจให้ flow ปล่อยใจให้ร่าเริงสดใสนะคะ โล่งโปร่งสบายนะคะ อดีตก็คืออดีตนะคะ คุณนะได้ผ่านพ้นมาแล้วนะคะ คุณนะไม่ต้องห่วง จากนี้ไปนะคะ คุณนะจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้รับการช่วยเหลือการ support ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เอาละค่ะ พลังงานวันนี้ดีมากๆเลยนะคะ มีเพื่อนๆท่านใดตรงบ้างคะ ถ้าตรงถ้าใช่ก็แสดงว่าพลังงานวันนี้เป็นของคุณ ถ้าไม่ตรงไม่ใช่นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ฟังต่อได้ค่ะ เอาละค่ะเรามาล้างไพ่ชุดนี้มาดู10ใบต่อจากนี้นะคะ ว่าสิ่งที่คุณหวังไว้จะเป็นจริงหรือไม่นะคะ พลังงานดีดีพลังงานดี คุณต้องน้องนางว่าไงไงคุณต้องสมหวังแน่ๆเลยนะคะ เรามาดูว่า สิ่งที่คุณหวังไว้จะสมหวังหรือไม่นะคะ และคุณหวังเรื่องอะไรนะคะ 4 5 6 7 8 9 10 โอเค คุณได้ไพ่ราชาถือถ้วยนะคะนี่ได้ไพ่หนึ่งเหรียญ แล้วก็เด็กถือดาบ แล้วก็ไพ่ห้าถ้วย แล้วก็ไพ่10ไม้เท้า เอามาตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆถึงจะมองเห็นนะคะ คุณได้ไพ่10ไม้เท้า แล้วก็ไพ่3เหรียญ แล้วก็ไพ่10ดาบ แล้วก็ไพ่ว้าวเพื่อนๆคะคุณได้ไพ่ The Sun ค่ะ น้องนางยินดีด้วยนะคะ คุณได้ไพ่ The Sun นะคะว้าวไพ่ The Sun สำรับนี้เนี่ยสว่างมากเลยนะคะ แล้วก็ น้องนางขอขยับไพ่ก่อน ราชินีถือดาบ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายคุณได้เด็กถือเหรียญค่ะ เห็นไหมคะ เรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่คุณหวังไว้จะเป็นจริงหรือไม่นะคะ ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ราชาถือถ้วย สิ่งที่คุณหวังไว้จะเป็นจริงนะคะ จะประสบความสำเร็จเห็นไหมคะเนี่ยคุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ คุณจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมคะ คุณนะหวังเรื่องอะไร คุณหวังเรื่องเงินใช่ไหมคะเนี่ยคุณหวังเรื่องเงินคุณก็จะได้เงินนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ คุณจะมีเงินใช้แบบไม่ขาดมือ ไม่ว่าคุณจะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไร คุณจะประสบความสำเร็จนะคะเนี่ยสิ่งที่คุณหวังไว้จะเป็นจริงนะคะ ตัวคุณนะ จะได้รับการยกย่องนะคะ จะได้รับการนะคะ ผู้คนจะให้ความนับหน้าถือตานะคะ ให้ความเนี่ยยกย่องนับถือในตัวคุณนะคะ ทุกคนเนี่ยเขาจะยอมรับนับถือในตัวคุณ เพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เก่งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ใช่เฉพาะว่าคุณเป็นคนที่มีเงินนะคะ คุณมีทั้งเงินมีทั้งอำนาจนะคะ เป็นคนที่เก่งทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวต่อปัญหา และสิ่งอื่นใด คุณเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองนะคะ และคุณเนี่ยก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ เนี่ย คุณน่ะ ต้องลองแล้วก็ต้องลุยด้วยตัวเอง คุณต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ คุณถึงจะเชื่อเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ น้องนางไม่ แปลกใจเลยว่าทำไมที่ผ่านมาเนี่ย คุณถึงผ่าน เขาเรียกว่าปัญหาและอุปสรรคมาได้นะคะเนี่ยเห็นไหม เรื่องราวในอดีต ความเจ็บปวด ความเสียใจความทุกข์ทรมานใจนะคะ คุณเจอมามากมาย และคุณเนี่ยก็สามารถผ่านพ้นไปได้ ตอนนี้นะคะเนี่ยคุณออกจากปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วนะคะ คุณนะเก่ง คุณเป็นคนที่ ทำงานเก่งขยันขันแข็งมีความมุมานะพยายาม แล้วก็เป็นคนที่แบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะเนี่ย มันก็เป็นธรรมดานะคะ คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็เป็นผู้นำองค์กรนะคะ คุณแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณน่ะทำเพื่อคนอื่นมามากมายนะคะ ตัวคุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดีมีความเมตตานะคะทำเพื่อครอบครัวมาโดยตลอดนะคะ ตัวเองยังไงก็ได้ ขอเพียงแค่ครอบครัวเนี่ยอยู่ดีกินดี อิ่มแล้วก็สุขสบายนะคะ คุณจะไม่ค่อยสนใจตัวเองเท่าไหร่นะคะ เนี่ยและจากนี้ไปเนี่ยนะคะ งานของคุณเนี่ยจะมีเข้ามาเยอะแยะมากมาย คุณไม่ต้องห่วงนะคะ คุณหวังเรื่องงาน คุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณหวังเรื่องเงิน คุณก็จะได้เงิน เห็นไหมคะเนี่ย งานคุณจะมีเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จนคุณทำไม่ทันเนี่ย คุณต้องมีการวางแผนนะคะ มีการวางแผน มีการ balance เวลาให้ดีนะคะ ไม่ใช่ว่างานเยอะคุณก็ทำแต่งาน คุณต้องมีเวลาเป็นของตัวเองด้วยนะคะ มีเวลาพักผ่อนหย่อนใจบ้าง ระวังนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะปวดไหล่ปวดบ่า ปวดขา เพราะว่าคุณน่ะทำงานเยอะมากนะคะ บางทีบางครั้งเนี่ย มีงานงอกขึ้นมานะคะ อยู่ดีๆเนี่ยมีงานด่วนขึ้นมาทันทีเนี่ย คุณต้องระมัดระวัง balance เวลาให้ดี ในแต่ละวันเนี่ย คุณต้องมีเวลาว่าง คุณอย่าทำงานเนี่ย จนเต็ม 24 ชั่วโมงนะคะ คุณต้องมีเวลาพักผ่อนด้วย คนเรานะคะ ก่อนที่จะไปรักคนอื่นเราต้องรักตัวเองก่อนนะคะเดี๋ยวคุณไม่ต้องห่วง เนี่ย คุณจะได้งานเข้ามาแบบฟลุกๆเลยนะคะ เนี่ย จากนี้ไปนะคะ คุณน่ะจะไม่เหนื่อยอีกต่อไปแล้วนะคะ เนี่ย คุณน่ะจะทำเขาเรียกว่า คุณน่ะจะได้ทำงานแบบที่ใช้สมองนะคะ จะไม่ใช้แรงอีกแล้วนะคะ คุณจะทำเขาเรียกว่าทำน้อยได้มากนะคะ เขาจะทำประเภทที่ว่าใช้ปัญญาใช้สมองทำนะคะ เนี่ย คุณไม่ต้องห่วงนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือการ support ไม่ว่าคุณจะไปเจรจาการค้าการขายกับใครหรือว่าเจรจาธุรกิจกับใครเนี่ย คุณจะได้รับการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนรอบข้าง ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ เนี่ย คุณจะมีเงินเข้ามาแบบฟลุกๆ แล้วก็มีโชคเข้ามาแบบฟลุกๆเลยนะคะ เนี่ย คุณจบกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ เพื่อนๆ เนี่ย คุณจบกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวด ความเสียใจ ความทุกข์ทรมานใจ จากนี้ไปนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ คุณเจออะไรมามากมายนะคะ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความโศก ความเศร้า แล้วก็การพลัดพรากนะคะ พลัดพรากจากคนรักของรักอย่างนี้นะคะ ขึ้นโรงขึ้นศาล ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของคุณนะคะ เนี่ย คุณเจอมาหมดทุกสิ่งทุกอย่าง จากนี้ไปนะคะ เนี่ย ปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ คุณผ่านแบบเขาเรียกว่าบททดสอบหนักๆมาแล้ว และจากนี้ไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาและอุปสรรคหรือว่าบททดสอบเข้ามาเนี่ย คุณก็จะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอีกแล้วนะคะ คุณมีเกราะป้องกันแล้วนะคะ คุณจะไม่เจอหนักมากกว่านี้อีกแล้วนะคะ จะมีเข้ามาทุกคนน่ะ ย่อมมีปัญหาและอุปสรรคหรือว่าย่อมมีบททดสอบอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ เราเนี่ย ต้องได้เจอบททดสอบทุกคนนะคะเพราะว่าเรามาเรียนรู้การใช้ชีวิตนะคะ เห็นไหมคุณก็เช่นเดียวกันจากนี้ไปนะคะ คุณจะไม่เจอหนักๆแบบนี้อีกแล้วนะคะคุณก็จะเจอแต่จะไม่เจอแบบ หนักที่ผ่านมานะคะ จากนี้ไปนะคะถึงคุณจะเจอปัญหาและอุปสรรคเข้ามา คุณผ่านได้นะคะคุณมีเกราะป้องกันแล้วนะคะเนี่ยคุณจบกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะจากนี้ไปนะคะชีวิตคุณนะคะจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความบริบูรณ์ความมั่งคงมั่งคั่ง เขาเรียกว่ามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะหยิบจับอะไรเนี่ยจะเป็นเงินเป็นทองคุณจะมีโชคมีลาภคุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เงินเดือนของคุณเนี่ย จะเขาเรียกว่าจะได้เลื่อน2ขั้นเลยนะคะ ใครที่สอบแข่งขัน นะคะไปสอบแข่งขันเนี่ยคุณก็จะได้นะคะ ใครที่กำลังเรียนอยู่นะคะคุณก็จะเรียนได้ดีได้เกียรตินิยมนะคะ คุณรองานคุณก็จะได้งานนะคะ ชีวิตดีมากๆเลยนะคะความสุขความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวยจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ การเงินของคุณก็จะมีเข้ามาแบบทุกทิศทุกทางนะคะคุณจะได้มาแบบฟุกๆเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม ตัวคุณเนี่ย ผ่านอะไรมามากมายนะคะเนี่ยเห็นไหมคุณเป็นราชินีถือดาบคุณไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะคุณเก่งนะคะคุณเก่งแล้วก็แกร่งเป็นสายลุยอึดถึกทนคือคุณนะคะคุณเป็นถ้าเป็นผู้หญิงคุณก็เป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วก็แกร่งมีความสามารถนะคะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจไม่เกรงกลัวต่อปัญหาและอุปสรรคใดๆนะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาเรียกว่า อยู่ได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าคุณผ่านอะไรมามากมายในชีวิตนะคะคุณมีประสบการณ์มาแล้วคุณจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะคะนี่เห็นไหม และจากนี้ไปเนี่ยนะคะ การเงินการทองคุณก็จะดีคุณจะมีโชคมีลาภคุณจะได้เงินนะคะเนี่ยเห็นไหมเด็กถือเหรียญ คุณจะมีเงินเก็บมากมายนะคะสุดยอดมากๆเลยล่ะค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สิ่งที่คุณหวังไว้จะเป็นจริงหรือไม่สิ่งที่คุณหวังไว้จะเป็นจริงนะคะคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยคุณหวังเรื่องเงินใช่ไหมคะคุณก็จะได้เงินคุณหวังเรื่องงานคุณก็จะได้งานนะคะเนี่ยปัญหาอุปสรรคที่คุณได้เจอเนี่ยผ่านพ้นไปแล้วนะคะจากนี้ไปจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ คุณเตรียมตัวรับไว้เลยนะคะคุณเตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเข้ามาหาคุณนะคะมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะเอาละค่ะน้องนางจะให้ไพ่ นำทางนะคะ มาสรุปนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรคุณนะคะ เห็นไหมคะ ความพยายามคือหนทางสู่ความสำเร็จ จริงค่ะ คนเรานะคะ ถ้าเรามีความพยายามมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ สักวันหนึ่งเราต้องประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ อย่างเช่น ถ้าคุณต้องการที่จะทำธุรกิจหรือว่าอาชีพอะไรสักอย่างเนี่ย อันดับแรกนะคะ คุณต้องไปหาความรู้หรือว่าไปหาประสบการณ์ก่อนนะคะ และคุณก็มาลองทำดูนะคะทำในทุกๆวันนะคะ จนตัวเองเนี่ยชำนาญแล้วก็ช่ำชองนะคะ เรียนรู้ไปนะคะ หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับคุณ ถ้าคุณตั้งใจจะทำอะไรแล้วนะคะ ถ้าไม่สำเร็จ คุณจะไม่ลดความพยายามของคุณเนี่ยแหละค่ะ น้องนางชอบคุณตรงนี้แหละค่ะเนี่ย จะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณนะคะ ถ้าคุณตั้งใจที่จะทำอะไรแล้ว หรือว่าถ้าเราตั้งใจที่จะทำอะไรแล้ว เราต้องทำให้สำเร็จนะคะ ถ้าเราไม่ลดละความพยายามทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้แน่นอนนะคะเพื่อนๆเนี่ยอย่ากลัวนะคะเนี่ยอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ คนเราเนี่ยติดอยู่เรื่องเดียวคือความกลัวค่ะ ถ้าเราตัดความกลัวออกไปได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผ่านได้อย่างง่ายดายนะคะ เราเนี่ยถ้าเราตัดความกลัวไปได้เนี่ยเราจะประสบความสำเร็จไปครึ่งหนึ่งเลย คนเราเนี่ยติดอยู่ความกลัวเนี่ยแหละค่ะกลัวโน่นกลัวนี่นะคะ ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย กลัวว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไง กลัวว่าเขาจะว่าเราไหมกลัวโน่นกลัวนี่ ถ้าเราจะลงทุนค้าขายอย่างเงี้ย กลัวว่าจะไม่มีลูกค้ามาซื้อหรืออะไร กลัวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเราคิดไปก่อนค่ะ เราไม่ต้องคิดไปก่อน แล้วก็ไม่ต้องไปคิดกังวลนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคิดเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ อดีตก็คืออดีต เรากลับไปทำอะไรไม่ได้แล้วไม่ต้องไปคิดถึง แล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังกับอนาคตหรือว่าคิดไปก่อนนะคะ ให้เราอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดทำในสิ่งที่เรารักทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ และเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จค่ะ ไม่ต้องไปคาดหวังนะคะ ไม่ต้องไปคิดไปก่อน ให้เราอยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราทำปัจจุบันให้ดีนะคะ ผลของอนาคตก็ย่อมดี จริงไหมคะเพื่อนๆ เอาละค่ะน้องนางเป็นกำลังใจให้นะคะ เราจะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคไปด้วยกัน และเราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ถ้าวันนี้น้องนางทำผิดทำพลาดให้เพื่อนทุกคนไม่ถูกใจไม่พอใจน้องนางขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ แล้วก่อนจากกันในวันนี้น้องนางขอให้ทุกคนจงประสบแต่ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความบริบูรณ์ ความมั่งคงมั่งคั่ง แล้วก็สุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง เพื่อนๆท่านใดที่ทำธุรกิจกิจการงานใดน้องนางก็ขอให้ประสบความสำเร็จรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ และน้องนางต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามาและชอบคลิปของน้องนาง ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามให้กับทางช่องของน้องนางด้วยดีเสมอมา ขอบพระคุณมากๆค่ะ ทุกแชร์ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ คือกำลังใจของน้องนางค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ